มาตรการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่หมู่ 9 ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 จำนวน 77 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน โดยมีนายดารุณนิรุตศักดิ์อุบล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ได้ดำเนินการประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อม ก่อนเปิดภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง และได้กำหนดมาตรการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประกอบด้วย 6 มิติ จำนวน 44 ข้อดังนี้ มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อ โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ การสังเกตอาการเสี่ยงโควิด-19 ให้กับนักเรียน ครู และผู้เข้าร่วมมาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา และกำหนดให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้ ให้กับนักเรียนที่ร้องขอ หรือผู้ที่ไม่มีหน้ากากอนามัยเข้ามาในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่ มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือบริเวณทางเข้าอาคาร มีการจัดโต๊ะเก้าอี้นั่งเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพัก จัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งที่ชัดเจน มีการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน โรงเรียนมีการทำความสะอาดห้องเรียนห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ทำความสะอาดจุดบริเวณสัมผัสเสี่ยงทุกวัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ บันได มีถังขยะแบบฝาปิดในห้องเรียน ปรับปรุงซ่อมแซมประตูหน้าต่าง และพัดลมของห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี สำหรับใช้เปิดปิดให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ปรับลดเวลาในการทำกิจกรรมของโรงเรียน ภายหลังกิจกรรมหน้าเสาธง มีการจัดเหลื่อมเวลาทำกิจกรรมของนักเรียน โรงเรียนมีพื้นที่เพียงพอในการรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียนทั้งหมด มีอากาศถ่ายเทสะดวก มีมาตรการให้เว้นระยะการเข้าแถวทำกิจกรรม กำหนดให้ใช้ของส่วนตัวไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม มีห้องพยาบาล หรือพื้นที่สำหรับแยกผู้มีอาการเสี่ยง ระบบทางเดินหายใจ และมีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ จิตอาสา เป็นอาสาสมัครในการช่วยดูแลสุขภาพเพื่อนนักเรียนด้วยกัน หรือดูแลรุ่นน้อง มิติที่ 2 การเรียนรู้ โรงเรียนมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี เช่น วิธีล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัย และความสอดคล้องกับพัฒนาการด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา มีการใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ Facebook และ LINE มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนมีการเตรียมหน้ากากอนามัยสำรอง มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับบริบทการเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจัดรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และ on hand มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีการจัดเตรียมแผนรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนป่วย กักตัว หรือกรณีปิดโรงเรียน มีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติการสื่อสาร เพื่อลดการรังเกียจและลดการตีตราทางสังคม มีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติด้านการจัดการความเครียดของครู และบุคลากรของสถานศึกษา มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียนและบุคลากร รวมทั้งตรวจสอบเรื่องการกักตัวให้ครบ 14 วัน ก่อนมาทำการเรียนการสอนตามปกติ และทุกวันเปิดเรียน มีการกำหนดแนวทาง ปฏิบัติตามระเบียบสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรที่สงสัยจะติดเชื้อหรือป่วย ด้วยโรคโควิด -19 โดยไม่ถือเป็นวันลาหรือวันหยุดเรียน มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้ การป้องกันโรคโควิด -19 แก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง โดยการประชุมชี้แจง หรือผ่านช่องทางต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนหรือหลังเปิดเรียน มีแนวทางและนโยบายป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ของสถานศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการแต่งตั้งคณะทำงาน ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มิติที่ 6 การบริหารการเงิน โรงเรียนมีแผนการใช้งบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามความจำเป็นและเหมาะสม มีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ป้องกันโรคโควิด -19 สำหรับนักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษา เช่น หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่ มีการประสานแสวงหาแหล่งทุนจากหน่วยงานองค์กร หรือเอกชน เช่น ท้องถิ่น บริษัทห้างร้าน เพื่อดำเนินกิจกรรม การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีการจัดหาบุคลากรเพิ่มเติมในการดูแลนักเรียน และจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา เพื่อขอรับการประเมินตนเองของสถานศึกษา ในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ได้ดำเนินการตามมาตรการครบทั้ง 6 มิติ จำนวน 44 ข้อ ขอขอบคุณค่ะ